สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้ Facebook มานานแล้วนะครับ อยากรู้ว่าเราเริ่มสมัครใช้ Facebook วันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร ปีพ.ศ.อะไร วันนี้ผมมีวิธีไปเช็คดูนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่คุณรัก กดแชร์ให้กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ Facebook ในมือถือของเราขึ้นมา ไปที่ขีด3ขีดขวามือบนสุด ตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ตั้งค่า ให้เลื่อนไปที่หัวข้อเข้าถึงข้อมูลของคุณ ข้อมูลส่วนบุคคล ให้เราไปที่หัวข้อข้อมูลโปรไฟล์ รายละเอียดที่แสดงนั่นคือวันที่เราสมัครใช้ Facebook เป็นครั้งแรกนะครับ ส่วนมือถือของผมนะครับ ผมสมัครใช้ Facebook ครั้งแรกในวันที่ 14 กรกฎาคม พ.ศ. 2510 นะครับผม เท่านี้นะครับ เราก็สามารถเช็คได้แล้วว่านะครับ เราสมัครใช้ Facebook ครั้งแรกวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร ปีพ.ศ. อะไรครับ